วันนี้จะมาพาทำขนมปังตัวหนึ่งค่ะ ที่มีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ นั่นก็คือขนมปังเพรทเซลค่ะ ด้วยความที่เป็นขนมปังสไตล์ฝรั่งนะคะ เขาเลยจะใช้แป้งขนมปัง MomMade เป็นแป้งขนมปังสูตรพรีเมียมนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศ เหมาะสำหรับทำขนมปังเพรทเซลมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยยีสต์ผง เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายขาว แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าเป็นอย่างสุดท้าย คนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วค่อยนำมานวด ไม่จำเป็นต้องนวดให้เนียนมากนะคะ เอาประมาณนี้ แล้วก็พักให้ขึ้นฟูประมาณสิบนาที วันนั้นเป็นวันที่ร้อนมากๆนะคะ ห้า นาทีก็ขึ้นแล้ว นำแป้งที่ขึ้นได้ที่แล้วแบ่งออกมาเป็น แปด ก้อน รีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆก่อนนะคะ แล้วค่อยขึ้นรูปเป็นทรงกระบอกแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆปั้นเป็นเส้นยาวๆ จากนั้นก็นำปลายทั้งสองด้านมาบิดเกลียวสองรอบ แล้วก็กดลงไปค่ะ ก็จะเป็นลายเพรทเซลแล้วแบบนี้เลย พักไว้สัก สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ไปต้มน้ำกับเบกกิ้งโซดาค่ะ เพื่อจะนำมาเคลือบเพรทเซลนั่นเอง พอขนมปังพักได้ที่แล้วก็นำมาจุ่มกับน้ำเบกกิ้งโซดาที่เราต้มไว้ ในคลิปนี้เขาจะทำเป็น สอง รสชาตินะคะ เป็นอัลมอนด์คาราเมลค่ะ รสชาติแรก พอเคลือบน้ำแล้วเนี่ยมันจะมีความเหนียวเหนียวทำให้ถั่วติดได้ดีค่ะ ส่วนรสชาติที่สองก็เป็นพาร์เมซานชีสค่ะ รสชาติจะออกเค็มๆมันๆค่ะ อร่อยมาก แล้วก็นำเข้าอบ สองร้อย องศาเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังเพรทเซล ตัวรสหวานเขาจะใช้เนยเคลือบอ่อนๆนะคะ เพิ่มความมัน texture จะกรอบนอกแล้วก็เหนียวเหนียวหนึบๆข้างใน อร่อยมาก ให้ฟังเสียง ลองไปทำตามกันดูนะ ส่วนแป้งขนมปัง MomMade ก็หาซื้อได้ที่ Girlichef ทุกช่องทางได้เลย